สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็หนุ่มโชคก็ได้เฮ็ดหวยฮานอยมาฝากพี่ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะครับผมฮานอยมื้อนี้มีตัวใดแหน่ไปเบิ่งกันได้เนาะครับเนาะไปเบิ่งวิ่งรูดก่อนวิ่งรูดมื้อนี้มีสองเก้าศูนย์เนาะเด่นให้ที่เก้ากับสองรองศูนย์เด้อพี่น้องเด้อจับคู่ก็มี เก้าสาม สามศูนย์ ศูนย์สี่ สี่หนึ่ง หนึ่งห้า ห้าสอง สองหก หก หกอะไรนี่ หกเก้า เก้าหนึ่ง ห้าสาม สองศูนย์แล้วก็หกสี่เนาะสามตัวตรงตัดเล่นก็มีสองเก้าศูนย์แล้วก็สองหนึ่งศูนย์ฟันขาดไปเลย จะเอาไปตัดเล่นเป็นสองตัวสามตัวก็ได้เนาะนี่คือฮานอยวันนี้นะครับฮานอยวันนี้ เด่นสุดก็มีสองเก้า สองศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์เด้อตัวเด่นสุดหนุ่มโชคเน้นให้แล้ว โอเคครับผมแคปหน้าจอเอาเลยครับแคปหน้าจอเอาเลย นี่คือฮานอยวันนี้นะครับฮานอยวันนี้ตัวที่เน้นให้คือตัวที่วงกลมให้สีแดงเด้อเน้นให้สีแดงวงกลมคือตัวเด่นตัวเน้นเนาะโอเคครับผมแคปหน้าจอเอาแล้วหนุ่มโชคก็จะรีบไปลงให้ด่วนๆเลยเนาะสำหรับฮานอยวันนี้เมื่อวานแตกสามนอยสี่นอยอยู่เด้อเมื่อวานแตกสามนอยสี่นอยอยู่แตกแปดเก้าศูนย์เก้าแล้วก็อะไรอีกหลายหลายหลายอย่างอยู่เนาะเมื่อวานแตกหลายหลายนอยอยู่แต่ผมไม่ลงให้เด้อเพราะผมเนี่ยยุ่งยากอยู่กับเรื่องงานเนาะก็เลยไม่ได้ลงให้โอเคครับผมสำหรับฮานอยวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆถูกหวยฮานอยทุกคนนะครับ